เออ
บรรยากาศเองก็อะไรติดกันได้หลังได้เสมอ
ใครหัวเราะนั่นน่ะ พี่แอม ยังไม่เต้นเรือกล้วยเลยโอเคเดี๋ยวเราจะเต้นเรือกล้วย
แต่พี่สาวใจบุญใจพระ
นู้นเดี๋ยวเรามีเต้นเรือกล้วยกันนะ
อนุโมทนาสาธุจ้ะ
ลงช่องนุ่น
เขาเรียกว่าไม้ชี้สวรรค์ จ้ะ
โอ้โห อุ้ยขอบคุณครับพี่หนึ่งขอบคุณครับ
เรามีโอกาสได้ทำบุญกันก็ได้ทำกันให้ครบจบกันให้ทั่ว
ขอบคุณครับ
นะทำกันให้ครบจบกันให้ทั่วตรงไหนมีกองบุญทำเถอะ
เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิมาโยกมาโยก
จ้ะ กองบุญกองงานกองการกุศลของเราเปิดต้อนรับสายทำบุญใช้ทานศรัทธา
สบายใจค่ะแขวนได้เลย โดนแขวนเท่านั้นแหละ
เราอยากให้ท่านนั้นได้ร่วมกันสร้างบุญการสั่งสมซึ่งคุณงามความดี
คุณใบ โอ้โห
เราก็สร้างบารมีกันเข้าไว้ ถ้าบอกว่าเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา
พี่แอมหัวเราะอร่อยมาก
แต่เราท่านทั้งหลายถือว่ามีบุญนะ
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ต้องมีบุญมาแต่ชาติปางก่อน
เสียงหัวเราะอร่อยมากพี่แอมหัวเราะ
นะ นี่แหละต้องมีโอกาสจมูหมากาไก่เกิดมาพูดไม่ได้
เสียงพี่แอม
นะ แต่จิตใจมันดีนี่แหละก็เรียกว่าเป็นมนุษย์เรานี่ก็ดีเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะ
โหพี่แอมหัวเราะเหมือนคนสตาร์ทรถไถ จริง
มนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะแต่เราพูดได้ทำมาหากินได้
หัวเราะอร่อยมาก ฝากไปกับทับหน้าลาจ้าขอบคุณครับ
แต่ถือว่ามีบุญแต่ก็เรียกว่าเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง
วันนี้เป็นตุ้งสะสมวันเกิดนะครับหนูจะไปติดอีกทีคือวันที่สิบห้านะ
เหมือนหนึ่งยุงดีมีที่แวกคน ถ้าใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคน ต้องเสียสีที่ตนได้เกิดมา
ติดอีกทีคือวันที่สิบห้านะครับ
แต่ที่เรามีโอกาสได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลกันแต่ทำบุญกันเอาไว้แต่หวังสร้างบุญสร้างกุศล
ห้า
แต่ชีวิตจะได้ไม่ต่ำกว่าคนจะได้เป็นชนกว่าใคร
มีนา
สละทรัพย์ภายนอกให้เป็นอริยทรัพย์ภายใน
ได้คลิปจากพี่เจ้าพิมพ์เมื่อคืน
สละทรัพย์สละปัจจัยฝากไว้ในพระศาสนา
ใช่ไหม หาเวลามานะฝากทับหน้านะคนสวยขอบคุณครับ
ก็ขอเชิญเชิญเจริญศรัทธา
ฝากก็ได
คณะสัตยาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้เดินมาแล้วเดินตรงมาที่กองอำนวยการ
้ รัก ตุ้งตุง
เดินตรงมาที่กองอำนวยการกันหนูน้องๆใครยังไม่ได้ร่วมบุญเชิญนะ
ตอนไหนว่างตุ้งตอนนั้นค่ะโอเค ใช่ครับ
แต่ตรงนี้ทำบุญกันหรือยังนี่เดินตรงมาที่กองอำนวยการ
พี่พี่ไม่ต้องรีบนะหนูเปิดไปจนถึงนู่นแหละวันที่
ดอกไม้ธูปเทียนทองนะมาริมาราบุผามาลัยตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา
สิบเดือนหน้านู่นแหละ สิบเดือนหน้านู่นแหละสะสม
ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่ต้นตั้งต้นมาจากบ้าน
สะสมตุ้งวันเกิดไปจนถึงสิบเดือนหน้าเลยครับถึงจะปิด
ทำบุญอธิษฐาน
โอเค
นะทำทานก็อุทิศแต่เขาบอกว่าทำบุญต้องอธิษฐานทำทานก็อุทิศนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เราทำบุญอธิษฐานเอานะอยากจะได้อะไรให้อธิษฐาน
ขอบคุณค่ะ
นะเหมือนพระเวสสันดรนะท่านอธิษฐานเอานะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นอธิษฐานทรงตั้งสัจจะบารมีอธิษฐานไว้เพียงโน่นชาติเพียงมาเป็นสิบชาติ
ขอบคุณครับ
เกิดมาสิบชาติแล้วจึงได้อุบัติมาเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เมื่อวานเอาข้าวมันไก่ไปให้โอ้ขอบคุณครับ พี่อะไรเอ่ยแคนดี้จำแม่ได้ไหมจำได้คร
แต่นี่แหละเพราะว่าแรงอธิษฐานั
บ
แต่เราอยากจะได้อะไรอธิษฐานกันเข้าไว้
จำได้แม่
นี่แหละทำบุญก็ต้องอธิษฐานทำทานต้องตั้งใจ
จำได้ครับ
เอาเรียนเชิญเจริญศรัทธาจะเอาดอกไม้เอาพวงมาลัยดอกไม้ไหว้พระ
จิกะเราสวยเลยโอเค
จุดธูปจุดเทียนบูชาพระธูปบูชาพระพุทธเทียนบูชาพระธรรม
ดูให้ขอบคุณครับ ครับ
ดอกไม้บูชาพระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน จะได้พบดวงแก้วจะได้แคล้วจากหมู่มาร
เล่นกี่โมงโอ้ขอบคุณคร
เรียนเชิญัเนาะคณะสัตยาสาธุชน
บ
จะไหว้พระขอพรใครจะประพรมน้ำพระพุทธมนต์ ก็เรียนเชิญทางด้านนี้นะ จะประพรมน้ำพระพุทธมนต์น้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำพระพุทธมนต์
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะครับ
น้ำฟ้าน้ำฝนจะสู้น้ำพระพุทธมนต์ไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ถ้าจะไปอาบน้ำแอ่งน้ำอุ่นจะสู้น้ำพระพุทธมนต์ได้อย่างไร มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลกันกับทางวัดของเรา ได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่พระเถราจารย์นะพระเกจิคณาจารย์ได้เมตตานำบอกอธิษฐานจิตไว้เมื่อวานนี้
เตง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 เต ง
มีหลวงพ่อรอ
ใกล้วันเกิดครับสิบห้ามีนาวันเกิดหน
หลวงพ่อทองรอวัดโพธิ์เก่า
ู
จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
น้องไม่ค่อยเปิดใช่ครับไม่ค่อยเปิด
พระอาจารย์ติ๋ววัดมณีนรขันธ์ พระอาจารย์สวงแห่งวัดเขาพระอำเภอพัฒนานิคม
ซ่าเลยพี่เท่
และก็มีท่านพระ ปราจักกิจ จากวัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์ ได้เมตตาเมื่อวานนี้นั่งบอกอธิษฐานจิตวัตถุมงคล รุ่นพิเศษเป็นเหรียญนะบูชาเหรียญหนึ่งร้อยบาท แต่จะเป็นรูปนี่รูปนี่หมดแล้วนะรูปใกล้จะหมดแล้วแต่เหลืออีกไม่ถึงสิบสองรูปนะที่บอกด้วยสายตา เหลืออีกไม่มากนะประมาณสิบกว่ารูปเท่านั้น
ไอตัวเล็กของพี่นุ่นดีกว่า
รูปละสี่ร้อยบาท
<laughs> โอเค
ถ้าใครทำบุญสี่ร้อยบาทนะจะบูชารูปว่าว่าสีน้อย บางใหญ่ทำสามรูปน่าจะหมดแล้ว แต่บางใหญ่บางละหนึ่งพันห้าร้อยบาท
แต่แดงแตงแตง
อนุโมทนาสาธุเนาะบูชาปัจจัยใส่ตู้เลยจะร่วมบุญกันเนาะ
น้องกฤษณา พิมพ์อีกอันหนึ่งคือเจอกัน user ใหม่นะ
จะร่วมบุญกันกับทางวัดของเรา
ถ้าพิมพ์อีกครั้งหนึ่งอะ
จะเช่าเหรียญบูชาเหรียญเหรียญละหนึ่งร้อยบาท ถ้าเป็นลูกลูกละสี่ร้อยใส่กรอบ ถ้าจะเป็นลูกนะลูกเดียวไม่ได้ใส่กรอบก็หนึ่งร้อยบาทร่วมบุญกัน
คำถามที่ไม่น่าทำอะ
ร่วมบุญกับทางวัดของเรา
<laughs> กันนะเขาไม่มามั้งเออ
เชิญเชิญเจริญศรัทธานะคณะศรัทธาสาธุชน
เออจริงจริงจริงอันนี้จริง อันนี้จริง
ได้เดินทางอาจจะได้รับวัตถุมงคลเนาะจากท่านเจ้ารักษาการเจ้าวาดท่านพระอาจารย์สมเจตใครยังไม่ได้รับวัตถุมงคลเชิญทางด้านนี้นะ
เขาก็ไลฟ์สดอยู่นะเนาะ คำถามยอดฮิตติดชาร์ต
วัตถุมงคลรุ่นนี้ในทำพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวานนี้
สวัสดีครับ
นี่ก็ไปเข้าพิธีมา
เข้ามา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 
หลายวาระด้วยกัน นะ เราเข้ามานี่ก็ทำพิธีพุทธาภิเษกอีกวาระหนึ่ง
เข้ามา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 
ถ้าใครยังไม่ได้รับเนาะเอาเรียนเชิญเจริญศรัทธาจ้ะเนาะมีได้ผูกแขนด้วยนะ
บูธทางแบรนด์เขา
จ้ะ
เขากำลังผลิตมั้งครับ
ได้ผูกข้อต่อแขน
หนูก็ไม่รู้
ก็ร่วมบุญกันอนุโมทนาสาธุนะ คณะสายทานบุญสายทานศรัทธา คณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน
ยอดฮิตติดชาร์ต
ที่ได้เดินทางมาแล้วได้มาร่วมบุญกัน
คอนโดไว้สวัสดีครับ
สร้างบุญสร้างกุศลกันกับทางวัด
เข้ามาเข้ามากดแชร์ให้หน่อยนะทุกคน
มาทางด้านนี้พี่จ๋ามาด้านนี้เลย
กดแชร์ให้หน่อย
จะจะพรมน้ำมนต์มาทางด้านนี้แล้วนำวัตถุมงคล
เรือกล้วยเขามีให้ขี่น้องแฟนไอเตเลียคุยนุ่นโอเค
แจกแล้วพระอาจารย์ท่านแจก จะเป็นลูกบานเล็กทำบุญกับทางวัดก็ได้
อุ้ย สิบสี่กุมภาพันธ์มีคนให้ดอกไม้ยังครับ
หรือว่าไม่มีปัจจัยอะไรทำบุญก็ขอท่านกันจะให้
ยังเลย ยังเลย
เนาะ เราแจกฟรีแต่ใครอยากจะร่วมบุญกันก็ได้เนาะปัจจัยใส่ขันได้เลย
ช่างใหม่
แล้วดอกไม้ธูปเทียนทองมาริมาราบุปผามาลัยปัจจัยใส่ตู้
น้องปัน นุ่นมาไหมนุ่นมาไหม
ทำกันให้ครบจบกันให้ทั่วอนุโมทนาสาธุ ก็ร่วมบุญกันตั้งจิตตั้งใจ ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่ต้นตั้งต้นมาแต่บ้าน ก็เพื่อเชิญเจริญศรัทธา
อะไรนะ
คณะสายทานบุญสายทานศรัทธาคณะศรัทธาสาธุชนเอาผมทั้งหมดเนาะ
เมื่อวานน้องยิวลาลงน่ารักมาก เขาซ้อมเขาซ้อมลาลงมาไง
อ้าว นี่แหละเรามีโอกาสได้เดินทางมาร่วมบุญกัน
เขาก็เลยอยากลาลงอย่างเดียว
มาสร้างบุญสร้างกุศลกันสร้างบุญใส่ตนสร้างกุศลใส่ตัวบริจาคทรัพย์บริจาคปัจจัยของเราคนละเล็กคนละน้อย
ยิวยิวยิว
ไม่มากไม่น้อยนี่แหละเรามีโอกาสได้เดินทางมาทางด้านนี้นะ
สิบห้าแล้วครับอู้
เอาเรียนเชิญเจริญศรัทธาเอาคุณหนูคนน้องใครยังไม่ได้พรมน้ำมนต์เชิญทางด้านนี้เลย ใครยังไม่ได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เชิญทางด้านนี้เลยจ้ะ ได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลกันกับทางวัดจ้ะได้ร่วมกันบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองมะลิมาลาบุปผามาลัยตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา
เขาต้องให้แหวนกันแล้วค่ะหมดยุคดอกไม้อือหือคุณใบ
ตั้งจิตกันมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่ต้นตั้งต้นมาแต่บ้าน
คุณใบ
อนุโมทนาสาธุกับคุณผู้ใหญ่ใจบุญใจพระอนุโมทนาบุญ
คุณใบ ชื่อช่องน่ารักไหมน่ารักครับ
ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลกัน
คุณใบ จะกระโตนมากใช่ปะ
ก็เชิญเชิญเจริญศรัทธานะใครยังไม่ได้เอาน้ำวัตถุมงคล
ฮะ คุณใบ
อยากจะเจิมมือเจิมหน้าอยากจะเจิมกระเป๋า ก็เชิญเชิญเจริญศรัทธานะคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน ได้เดินทางมาแล้ว เชิญเชิญเจริญศรัทธาสาสายนาบุญสายทานกันนาเอาหนูพง
ถังใบแดงขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ตุ้งมาด้วยเด้
เจิมหน้าพนมมือไว้เนาะ
อพี่พี่แม่
เดี๋ยวใครจะจะเจิมันะความเป็นสิริมงคลก็เรียนเชิญนะแล้ววัตถุมงคลด้วย
ขอบคุณนะคร บ
อันนี้แจกให้เนาะแจกฟรีแล้วรอผมน้ำมนต์ก่อนลูกเนาะ เดี๋ยวเจอเสร็จพระอาจารย์ได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้ ก็เชิญเชิญเจริญศรัทธานะ คณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน
ตัวแทนหมู่บ้าน
ได้ร่วมบุญกันสร้างบุญสร้างกุศลกัน
หยุด
เจิมหน้าเพื่อความเป็นสิริมงคลเขาเรียกว่าสิริโคคังและมาติโยจากบ้านเวลามาปลูกใหม่เวลาเจิมก็เพื่อความเป็นสิริมงคลวันนี้มาวัดให้พระท่านเจิมหน้าผากให้ก็เพื่อความเป็นสิริมงคล
จวด อะไรอ่ะ ติดถนนเหรอ
เชิญเชิญเจริญศรัทธานะคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้เดินทางมาแล้วได้ร่วมบุญกัน
วันนี้เจอกันเลย
สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญใส่ตนสร้างกุศลใส่ตัว
เมื่อไหร่จะมีบูไปดูหน้าเวทีน้อยอยากเห็นตัวจริงจังโอ้มีโอกาสมาเด้อมีโอกาสใกล้ๆพี่มาได้เลยเด้อ
บริจาคทรัพย์บริจาคปัจจัยให้เรา ฝากไว้ในพระศาสนาเอาใครมาเติมจะได้รับวัตถุมงคลเอาเรียนเชิญเนาะคนแม่ใหญ่ใจบุญ
มาหาได้เลยครับ
ร่วมบุญกันเนาะอนุโมทนาสาธุจ้ะ ตั้งจิตกันมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่ต้นตั้งต้นมาแต่บ้าน
เกิดวันที่สิบสามหรอ เกิดวันที่สิบห้าจ้ะ
ได้มาร่วมบุญกันสร้างบุญสร้างกุศลกัน
เดี๋ยวช่วงนี้เราขอทดสอบเสียง sound check
สิบห้ามีนาจ้ะ
วงปี่พาทย์ยักษ์ใหญ่ใจเอ็นเจ
ใครบอกว่าสิบสามจ้ะ
โดยอาจารย์ฟาโรห์ไพบรรเลงนะครับ
ใครเป็นคนบอกจ้ะ
วันนี้ มีคุณพี่ปะครับเชิญยิ้มมาร่วมบรรเลงด้วยนะครับ
ใครเป็นคงทำ ใครจ๊ะ
ด้านหน้าก่อนเลยครับ
นี่เจอกันนะวะโอเค
มาทางด้านนี้พี่สาวมาทางด้านมานี่มาเดี๋ยวพี่ก็เจิมให้ เจิมกระเป๋าก็ได้เจิมหน้าก็ได้ความเป็นสิริมงคลรับของแจกไปด้วยนะร่วมบุญกันอนุโมทนาสาธุจ้า
เจอกันที่นครสวรรค์
ตั้งจิตตั้งใจตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่ต้น
โอเคจ้า
ตั้งต้นมาแต่บ้านอนุโมทนาบุญั
โอ้ขอบคุณตุ้งด้วยนะคร บ
ก็เชิญเชิญเจริญศรัทธา
ขอบคุณตุ้งสะสมด้วยนะคร
สายทานับุญสายทานศรัทธาบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านเนาะได้ร่วมบุญกันสร้างบุญสร้างกุศลต่อแบงค์ต่อบุญต่ออำนาจต่อวาสนา
บ ขอบคุณตุ้งสะสมด้วยนะ ขอบคุณตุ้งสะสมวันเกิดด้วยนะจ้าทุกคน
ต่อบารมีเขาเรียกว่าแบงค์ต่อแบงค์เอาบุญต่อบุญ
เสียดายไม่ได้ดูเลยทำงานโอ้
ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลกันทางวัดของเรา
ด้านหน้าเขาขึ้นหน่อยครับถึงชุด
นี่แหละเพื่อความเป็นสิริมงคล
มากน้อยก็กำลังใจนะมากน้อยก็สามารถเป็น
เวลารถออกใหม่ยังต้องเจิมอย่างนี้แหละ
เป็นมาลัยได้
ปีใหม่แล้วเจิมเพื่อความเป็นสิริมงคลบางคนบางท่านเกิด
ไม่จำเป็นต้องมากมายนะทุกคน
จาก เพราะขามยามร้าย
หนูไม่ค่อยมาเปิดหรอกส่วนมาก
เขาเรียกว่าปีชงปีชง
ขอบคุณคร
คล้องคัรับคล้องใหญ่
บ
ชงปีขาน
ฝากคณะพ่อไว้ในใจด้วย ฝากคณะพ่อนุ่นไว้ในใจด้วยนะจ๊ะ
ปีกุล ปีกุลเขาบอกชงร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีกุลปีขาน มาถึงปีวอกเขาเรียกว่าปีชงวันนี้เราจะเจิมแก้เคล็ดปีชง
วันศุกร์นี้ว้าย
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเรา
ว้าย
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
สุขีโภคาและบาโย
แรงมา
ร่วมบุญกันสร้างบุญสร้างกุศลให้กับวัดของเรา
กแรงมาก รอบสิบสอง นาวาค่ะพรุ่งนี้
นะคณะสัตยา
เป็นลิเกนะคะคณะพ่อ
โอเคครับผม
น้องวันนี้เดินทางมาแล้วเรามาถึงวัดวิหารขาวของเราแล้วมาร่วมกันทำบุญกัน
ว้าย
สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญงามสร้าง
ขึ้นนิด
ว้า
บารมีสร้างบารมีให้กับตัวของเรา
ย อะไรกันนะจ๊ะเนี่ย
เชิญเจริญศรัทธานะคณะสัตยาสาธุชนทุกคน
โอเคครับผมโอเคเปิดครับเปิด
อะไรกันนะจ๊ะในแค่หน้าตาโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ร่วมบุญกัน
เราในกลุ่มพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้นาวา พรุ่งนี้นาวายังไงก็อุดหนุนกลุ่มปิดกัน
โอเค
วันนี้เรามีโอกาสได้เดินทางมาแล้วเราได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลกันกับวัดของเรา
ได้นะคะฝากไว้อีกหนึ่งงานเด้อ ฝากไว้อีกหนึ่งงาน นะ
เรามาถึงทางออก
จ๊ะนะจ๊ะ
บอก
ขบวนไทยครับ
เสร็จแล้วค่ะขอบคุณครับ
ได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลสมบัติชีวิตของเรา
ขอบคุณครับ พรุ่งนี้หน้างานอะ
โอเคครับของแขก
เข้ารีฟู
บังคับยศแม่เลือดแต่แต่ไม่เงินต้องนำบัญชีเรามาทำบุญสะดอกเคราะห์ต่อชะตาเสริมบุญเสริมบารมี
เข้ารีฟูนะจ๊ะหน้างานไม่มี
แต่จะทำบุญถวายสังฆทานก็ทำบุญที่ตู้ตามกำลัง
ไม่มีขายบัตรไปหน้างานได้นะทุกคน
ขึ้นหน่อยครับ
ศรัทธา
ขอบคุณครับ
ยกสังฆทานมาถวายก็สร้างพระคุณเจ้าถ้าทำบุญถวายสังฆทานเพื่อความเป็นสิริมงคลเท่าเรียนเชิญหนูหนู
ขึ้นอีกนิดครับ
จะมาร่วมบุญกันก็พบน้ำมนต์ก็มา
วันนี้ไม่ใช่กลุ่มไม่ใช่ค่ะเขาเจ้าภาพขอเปลี่ยนเรื่อง
อีกนิดครับ
เจ้าภาพขอเรื่องน้อยหน่า
มอนิเตอร์มอนิเตอร์
เรื่องลูกชู้ครับ
มงคลไปด้วย
เจ้าภาพมาขอใหม่เลยไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มนี้
สาธุอนุโมทนา
โอเคครับ
จะเรียนเชิญน้องใครที่มาแล้วจะได้ร่วมบุญกันสร้างบุญสร้างกุศล
กระบวน หน้าเต้น
สร้างบุญใส่ตนสร้างกุศลใส่ตัวต่อแและบุญต่ออำนาจต่อวาสนาต่อบารมี
ซื้อกลุ่มปิดแล้วจะไปหาหน้างานด้วยที่นาวาโอ้โหน่ารักมากขอบคุณครับศุกร์นี้เตรียมอ่าแล้วเตรียมช่วยเป็น
เรียกว่าแและต่อและทำบุญ
วันศุกร์นี้ต้องเตรียมอะไรช่วยพี่นุ่นไหมนะคะ
โอเคหน้าหนึ่งครับ
เรามีโอกาสได้เดินทางมาถึงวัดของเรา
เนี่ยว้าย เตรียมอายายอ
ได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามสร้างบารมีสร้างบารมีให้ตัวของเรา
เตรียมอายายอโห เตรียมอายายโย
สี่ครับสี่
ก็เชิญเชิญเจริญศรัทธานะคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน เดินทาง